หมายเลข
ค่ะ อร่อยไหมคะแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะฮะ วันนี้เราจะพาน้องๆไปประกวดนะฮะ ดูนะน้องๆยังไม่ตื่นกันเลยนะฮะลูกค้า ยังไม่ตื่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันนะฮะ ตอนนี้เป็นหน้าสดๆอยู่นะคะ เดี๋ยว เราไปดูตอนแต่งหน้าเสร็จนะคะ
เริ่มแต่งหน้านะคะ วันนี้เราจะแต่งหน้าที่ร้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปต่อที่งานนะคะ เพราะว่างานเขาให้เข้า 9 โมง นางแบบของเรานะคะก็จะเป็นน้องน้ำมนต์กับน้องแพรวานะฮะ ไปประกวด New Gen Model นะฮะ ที่ปากเกร็ดนะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่งานกันเลยนะครับ แต่งเสร็จแล้วจ้า เป็นไงบ้างสวยไหม ได้อยู่เนาะ
ค่ะ touch up อีกหนึ่งสาวนะคะ
อยู่ไหนเอ่ย
พร้อมเสิร์ฟความปังด้วยน้องปังปิ้งนะคะ
จริง
ขนมปังปิ้งนะคะฮัลโหล
แกง
เนี่ยเหรอ
มาเติมหน้านะคะ
อยู่ไม่ได้ยิน เอออ่ะเดี๋ยวถอดหูฟังให้ ดู กำลังใจทางไกล
ชาไทยทั้งหลาย ชาไทยทั้งหลาย
เยอะมาก
สวัสดีค่ะ นี่ก็จะเป็นหนึ่งสาวอีกของเราวันนี้นะคะ ลูกค้าขา น้องข้าวปั้น เดี๋ยวเราไปดูตอนแต่งหน้าเสร็จนะฮะ พี่เพเอส
ไม่ใช่ค่ะนี่พี่ปัง
อันนี้น้องอะไรคะ
อันนี้น้องข้าวหอมค่ะ
น้องข้าวหอมนะคะ เดี๋ยวไปดูตอนแต่งเสร็จแล้วกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่น้องข้าวปั้นนะคะ เสร็จแล้วแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ช่างผมโดยน้องติ๊ดนะคะ สวยมากจิกกล้องเซ ฉ่ำมาก เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันบนเวทีนะฮะลูกค้าค่ะ ติดลูกค้าตลอดเลย
น้องน้ำมนต์นะคะจะอยู่รุ่นนี้นะครับ รุ่นเล็กนะฮะอายุไม่เกิน 8 ปีนะครับ น้องน้ำมนต์ก็อายุ 8 ปีนะฮะหมายเลข 11 นะฮะเดี๋ยวรอ ดูสเต็ปการเดินของน้องนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
ด้วยนะคะหมายเลข 11 ค่ะ เด็กหญิงอมรดาไหมเหลืองน้องน้ำมนต์อายุ 8 ปีค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ แล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นเวทีนะคะ อีกรอบหนึ่งลูก ไปรอด้านหลังเลยนะจ๊ะ ป้ายสีชมพูนะ ป้ายสีชมพูที่เดินไปแล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวรอบนี้น้องแพรวาเดินเสร็จนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเติมหน้ากันนะคะ เดี๋ยวเขาจะพักเบรกเวทีนะครับ
ยิ้มสวยๆค่ะขอเสียงปรบมือ ให้ทาง
นี่เราก็จะเติมหน้านะคะ เพื่อรอประกาศผลนะฮะหันหน้ามา เติมหน้านะฮะเติมหน้าปัดแก้มนะคะ เราก็ต้องทาลิปนะคะ เราก็ต้องทาลิปนี่นะคะนะเบื้องหลังนางงามนะคะ พอลงจากเวทีนะคะ ก็หิวนะคะ ก็จะกินนะคะ ก็จะกินค่ะ เป็นนางงามต้องกินนะคะ นี่ค่ะ พี่เลี้ยงนางงามค่ะ
ตัวแม่นะคะ
อร่อยไหมคะแม่
อร่อยมากค่ะ
ยัวยัว แม่กินอะไรอ่ะ
ขนมปังค่ะ
ขนมปังนะคะ กองเชียร์ค่ะ
แน่นอน
ตอนนี้น้องแพรวาคะแนนเท่ากันนะ เท่ากัน2เบอร์เดี๋ยวเขาจะเดินไฟกันนะฮะ
เข้ารอบแล้วนะจ๊ะน้ำมนต์รุ่นเล็กนะคะ3คนสุดท้าย
11 ค่ะ เด็กหญิงอมรดาไหมเหลืองน้องน้ำมนต์ค่ะ
ดูหน้าคนมงนะคะ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อน
นี่ค่ะคนมง
นี่เป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างคะ
ดีใจครับ
ดีใจขนาดไหนคะเอาไป
ขอบคุณพี่ออปโป้ค่ะ และก็ขอบคุณคุณตามด้วยนะคะ
ขอป้ายคืนก่อนค่ะรุ่นอายุ รุ่นหญิงอายุ9ถึง14 ปีนะคะ ได้แก่หมายเลข 9 ค่ะเด็กหญิง
อะไรนะ มงเหรอ
ขอแสดงความยินดีด้วย ทุกท่านนะคะ กลับก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เลิศมาก
มงคู่นะคะวันนี้
น้ำมนต์หายไปไหนอ่ะไปเดินไปหาแม่ไป นะฮะ กลัวมากมงคู่นะคะวันนี้ รุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ใช่ไหมคะเดี๋ยวแล้วบ๊ายบายหน่อย
วันแม่
ตอนนี้ก็ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่มา
สวัสดีค่ะ
กิจกรรมนะคะ
ได้รางวัลอะไรคะ
จะมาร่วมกิจกรรมเดินแบบแฟชั่น
รางวัลอะไรอ่ะ
มันสมัครมาเลยนะคะ
Smart Model
ก็ได้นะคะ
บ๊ายบาย
มาพบกัน
บ๊ายบายดิ
แล้วก็
วันนี้นะคะภารกิจของเราก็สำเร็จนะคะ
มงไปเลยค่ะ
มงไปเลย2คนนะคะรุ่นเล็กรุ่นโตเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย